เมื่อวาน ไม่เจ้าหวาน
เฮ้ย ได้อยู่ได้ประพัดได้โลหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ลีลาวดีค่ะ พามาเบิงเพิ่น ตึกปลา ตอนนี้อยู่ฝายใหญ่ค่ะ ได้บ่หมานบ่หมานบ่ ถ้าเถือกเห็นแล้วนี่ เนาะ
อืม มันเป็นยังไงได้
แม่นมันสิอยู่จอมแห
มันก็บ่ถือน้ำยกที่ต้องยกอะไร
พุ่นฟังนั่นเถือก ที่เห็นอยู่นั่นก็คือรอบปลาหากล้วยค่ะ รอบใส่ปลาหากล้วย นี่
เป็นน้ำ
ชีวิตลุ่มน้ำลำเซบาย <laughs> ชีวิตลำเซปะประพัดไปฟัง ตัวนี้เป็นฝายใหญ่ค่ะฝายใหญ่ ฝายใหญ่อยู่น้ำปีก มองนี่ล่ะมองมาตึกสะดุ้ง ปีนั้นหนูอยู่หมองเรือนั่น
อืม
แบบ
อยู่หม่องนี้
เออถือกแบบดี
มืออันนี้เพิ่นมาขายรถสีแล้วมามันขาย มันบก
นี่ถ้าปลาเนี่ยนั่นอยู่ในถังเรานั่น นั่น ถังแดงๆน่ะ มันอาจสิถึงยามมื้อแลง เพราะว่าฝนลิ้นมาพา ไปเฮา ไปเบิ่งฟังพุ่น ค่ะลีลาวดีค่ะพามาโอ้ยจะแม่นเฮ็ด <laughs> พามาโอ้ยข้าวเด้มัน ว้า <laughs> เอาหน้าจับเลย <laughs> เออ
หยังจัง
มันหาจับปลา
ว่าเน่า
มันเน่า
แล้วอันย่างบ่ขวม
โอ้ ล้างมือกัน
แต่ว่าได้ย่างบ่ขวมเราย่าง
ไป แล้วหนูสิเอาเรามาปล่อยนี่ <laughs> อุ้ยประพาสฟังนั่นถือก
แต่แยกสิเดียวอันนี้ลงมันไปมันสิเดียว
มองนี่ละค่ะที่เพิ่นโยนแหลงมาหั่นอุ้ยปลาโดด เอ้า ปลาโดดอยู่มันบ่ค่าแล้วติ
ไปละปะ
ปลาโดดอยู่ว่างหันนี่
เฮ็ดตะหนังโอ้ย
มีอยู่มีอยู่โดดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยพุ่นน่ะอุ้ย ปลาโดด มันโดดอยู่ประพัด สงสัยแหห่าง โอ้ยพี่เป็นหมู่เลยพี่ โอ้ย ปลาสอยน้อย
โอ้ มันแล่นถึงแต่
ใส่
ปลามันแล่นถึงมันหันมันบ่หลาย
มันขึ้นอยู่เออ มันบ่หลายนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่เห็นบ่ฮะเห็นบ่ เห็นบ่เห็นปลาโดดบ่โอ้ใครสิเห็นเนาะ <laughs> เจี๊ยบเอ้ย ไปค่ะพาไปเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้ง
ว่ามันไทยมันอยู่
ประพัดสักรูปหน่อย
เพิ่นเฮ็ดหยัง
ถ่ายรูป <laughs> ตัวนี้อยู่ทั้งฝายเด้อค่ะ ถ้ามื้อใดที่ปลาถึกๆนี่มันสิ โยนแหลงนี่มันสิขึ้นมาทั้งจอมแหเลย <laughs> เออขาว
แม่น เหนือเข้ามาเนาะ
อันนี้บ่ถือนั่นเองค่ะเพิ่นกำลังโยนแห
แต่มันเกิด
โอ้ยบ่ทัน <laughs> อยู่ไกลโพด
ที่ไก่
บ่ทันบ่ทัน พามาเบิ่งฝายค่ะอยู่เซตอนนี้ หาเลาะบ่มีเวียก
มันคือมีเกาะ
เอาทั้งพุ่นก็โยนบ่ โอ้บ่ทัน เบิ่งว่าหมานบ่ค่ะ เดี๋ยวพา ย่างมาแล้วพูน พูนนั่นเด้เพิ่นได้อยู่ บ่ได้
สองฝั่ง
ไป
ปากก็เจ้าเอาไว้สองฝั่ง
อันปลาหากล้วยน้อย นี่ถ้าเป็นประมาณนี้คือปลาถือกค่ะนี่ ขาสะดุ้ง <laughs> ได้บ่ค่ะ โอ้ยังบ่ทันได้ โอ้ยประมาณเสียบ ปลาโอ้ยเสียบ
หน่อยโอ้
มันบ่ตัวน้อยเด้เพิ่นตักนั่นๆๆ หม้องนี้มันถูกทุกปี
ม่วนเสียบเลย
หม้องนี้
ไฟมันก็บ่มีว่าง
ฮะ เพิ่นได้อยู่เด้นั่นเด้เต้นดองๆอยู่ในนั่น
เอาไปทุ่ง
เดี๋ยวพามาเบิ่งยกสะดุ้งค่ะ ถือดีๆเด้อเจี๊ยบเอ้ย นี่ๆๆตรง
จะมันถือเป็นตะโขหักโอเค
ที่เพิ่นนั่นเอาเฮ็ดปลาหอกล้วย <laughs>
จับดีๆว่า
จับดีๆเด้อเจี๊ยบเด้อ
มันคือจับจับจับสุด
บ่ตกหนีบดีอยู่ มันถือกอยู่เด้ประภาสฝั่งนี่ถือกฝั่งนั้นบ่ถือก เดี๋ยวเพิ่นยกกันยังสิซูมให้เบิ่ง นี่ด่างนี่จะมองนี่ถือกดีทุกปีเลยนี่ ถ้าเพิ่นบ่มาเฮาจังอยู่ <laughs>
โอ้บ่ได้มาเด้อสิห่อข้าวต้มเด้อ เพื่อเงาเบิดละ น่ะเฮ็ดไป เฮ็ดไป
ได้อยู่
น่ะ ไปบ้านแฮล่ะมันบ่เห็น
ว่านแล้วแต่ว่าหนูเพิ่นมาซูมสะดุ้งอยู่ <laughs> หุ่นโอ้ได้เด้ประภาสเพิ่นได้เด้
เออ
โอ้ยอยากมาตึกเด้ บ่มีผู้พามา
<laughs>
บ่ค่ะ
ว่า
ได้อยู่บ่นั่น
เดี๋ยวมันตนลงไปมันก็ไปคาอยู่ในหันมันก็เป็นเนาะ
อืม ตนออกตนเขาอยู่
มันเห็นบ่ได้แหไง มันขาดไปหมด
เบิ่งอยู่ในกระชังเห็นบ่ประภาสโอ้ยอิหยังก็ถุงสีฟ้าๆนั่น
เออ
ปลาเป็นหมู่เป็นหมู่เลยเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง
ถูกมันเน่า หนังทำนี่
มัดนี่บ่มัน นั่นๆๆๆอยู่ในตัวสีฟ้าๆนี่แหม เห็นบ่ค่ะนั่นปลาอยู่ในถุงสีฟ้านั่น เอาขึ้นมาบ่น้อยเด้นั่นแต่ว่าเบิ่งจั่งซี้มันคือหลายคือบ่หลายซื่อๆ โหมีแต่ปลาเด้นั่น อู้ยหลายเด้นี่มึงแหน่ประภาสเบิ่งเห็นบ่นั่น
เออ
ปลาสร้อยเนาะ
อืม ก็สวยมาก
ถุงฟ้าหมาน <laughs> โอ้ยอยากมาตึกเด้ มันต้องมายามมื้อแลงมันจั่งถูกดีเนาะคือเรามาน่ะเนาะ
กูอยากใส่หัวถูก
กำลังสิเมือล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเอาปลาที่สั่งไว้กลับบ้านกัน <laughs> ย้านฝนฮำ
เมื่อการปานมันบ่อนนี่แม่งกับผู้ชาย
อยู่ไส
ต้องหัด
เบิ่งบ่ทัน <laughs>
ไอ้จับไว้นะแม่
หือ
ปลามันขึ้น
โอ้ย จักมันสิขึ้นยามใด
โอ้ยขึ้นเรื่อยๆเอาเลย
<laughs> พู้นเด้ขึ้นอยู่นั่น ปลาตอง ปลาตอง
ปลาตัวที่
สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็พามาเบิ่งฝายใหญ่อยู่น้ำปีกค่ะ เป็นฝายน้ำล้นใหญ่กั้นระหว่างเซ
ว่าแต่สิ่ง
ลำเซบาย
ถ้าไปจอบเอาตัวเนาะ
พู้นไหลมาแต่ยโสมั้งเนาะประพัด ไหลไปลงแม่น้ำมูลอยู่อุบลราชธานีค่ะ <laughs> บรรยากาศดีนะ
นั่นจามมันก็บ่
ฮะ
ขึ้นอีกแบบนี้ก็บ่
ขึ้นอีกแล้วบ่ เลาะใด
เรื่องไปดูผิดเสีย
โอ้
ที่มาถ่ายทั้งผุ่น
ไปพุ่นอยู่บ่
แต่ถ่ายเอามันถึงซะก่อนนะ
ยามลมโชยมา
ลมโชยมาพากันหน่วงหนัก
<laughs> คิดถึงรักค่ะก่อน โอ้ย อารมณ์ดี
มันหนาหมดอยู่
<laughs>
อารมณ์มาจ่อย
ยามลมโชยมา <laughs> พาใจปั่นป่วน พาใจป่วนปั่น บัดดี้ พามาเลาะค่ะ เดี๋ยวไปเอาปลาที่สั่งไว้แล้วเราก็ จะกลับบ้านกัน